คลิปที่สองไททันนะคะ เรามาเริ่มที่สติกเกอร์ก่อนค่ะ เป็นใหม่นะคะ สติกเกอร์นี่ค่ะ สวยงามมาก จริงๆอันนี้จะเก็บไว้เสนอราคา แต่ว่าขายเลยดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้สินค้าเสนอราคาไม่ค่อยมีเข้ามาเลย นี่นะคะ ก็แกะได้ทีละชิ้นเลย เป็นชิ้นๆเลย สำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นแผ่นรองค่ะ นี่ ด้านหลังเป็นลายนี้นะคะ สำหรับสำหรับชิ้นนี้เป็นโปสการ์ดนะคะ โปสการ์ดค่ะ สองชิ้นนี้ก็ด้วยเป็นโปสการ์ด ไม่ ปฏิทินค่ะ ปฏิทินเนี่ยเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ มี สามสิบเอ็ด วันเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะคะ หน้าหลังรวม สามสิบเอ็ด นะคะ นี่นะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่นี่ จะแขวนก็ได้หรือว่าจะตั้งโต๊ะก็ได้ จบแล้วนะคะ